ประทีปคือเครื่องมือส่องเดินทางในเวลากลางคืนของคนโบราณแต่ธรรมะเป็นประทีปส่องทางชีวิตทั้งกลางวันทั้งกลางคืน พูดถึงความชนะอีกครั้ง การแข่งขันทุกชนิดเพื่อคัดเอาผู้แพ้ออกยกย่องผู้ชนะ มีการแข่งขันกันตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัดประเทศและนานาชาติจนถึงระดับโลก เพื่อเลือกเฟ้นเอาผู้เป็นแชมเปี้ยนโลก เช่นมวยชิงแชมเปี้ยนโลกฟุตบอลชิงแชมเปี้ยนโลก สนุกเกอร์ชิงแชมเปี้ยนโลกผู้ที่เป็นแชมเปี้ยนไม่ว่าจะเป็นแชมป์มวยโลกต่อยครั้งหนึ่งได้ 200-300 ล้านก็ตาม หรือจะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกก็ตามหรือแชมป์สนุกเกอร์ก็ตาม ชัยชนะที่เขาช่วงชิงหรือกระชากมาจากคนอื่นนั้น เขาไม่สามารถรักษามันไว้ได้อย่างถาวร เมื่อวันเวลาผ่านไปสังขารล่วงโรยไปหูตาไม่ดีต้องคืนตำแหน่งแชมป์ให้เขาไป เลยกลายเป็นอดีตแชมป์ไปพระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่าความชนะที่กลับแพ้ได้เป็นความชนะที่ไม่ดีส่วนความชนะที่ไม่กลับแพ้เป็นความชนะที่ดีความชนะที่ไม่กลับแพ้นั้นไม่ได้หมายเอาความชนะที่เราไปชนะผู้อื่นการเอาชนะผู้อื่นแม้จะมีจำนวนเป็นหมื่นเป็นแสนก็ยังไม่ใช่ชัยชนะที่ยั่งยืนถาวรตัวอย่างจะเด็ดหรือบูเรงนองมหาราชแม้จะเอาชนะใครๆมาทั่วทุกทิศ ทิศตามภูมิศาสตร์เขาจัดไว้8ทิศแต่จะเด็ดชนะมาตั้ง10ทิศที่เรียกกันว่าผู้ชนะ10ทิศจะเด็ดก็ยังไม่สามารถจะเอาชนะใจตัวเองได้ผลที่สุดจะเด็ดก็ต้องมาซบลงบนตักของตาละแม่จันทรา พระพี่นางของพระเจ้าตะเบงชเวตี้และขณะเดียวกันใจของเจเด็ดก็ไม่สามารถจะตัดขาดจากตาละแม่กุสุมาลูกสาวพระเจ้าแปรได้ใครว่าจะเด็ดเป็นผู้ชนะ10ทิศการเอาชนะใจตัวเองได้เป็นชัยชนะที่ถาวรไม่ต้องกลับแพ้ในภายหลังเช่นคนที่หลงผิดติดสิ่งเสพติดที่เป็นพิษต่อร่างกายเมื่อทราบโทษแล้วเลิกละโดยเด็ดขาดด้วยคาถาสั้นๆ4ตัวว่ากูไม่เอาแล้ว เท่านั้นแหละเป็นแชมป์โลกเลิกเหล้าได้เด็ดขาดเลิกบุหรี่เฮโรอีนฝิ่นกัญชาได้เด็ดขาดเลิกการพนันได้เด็ดขาดอย่างนี้สิเรียกว่าแชมป์โลก เป็นผู้ชนะ10ทิศฉะนั้นขอให้ผู้ฟังทุกท่านได้โปรดดำรงชีวิตโดยใช้หลักธรรมะอันเป็นคำสอนในทางพระศาสนาเป็นประทีปส่องทางชีวิตเดินทางไปสู่ที่ชอบด้วยกันทุกท่านเทอญ